สวัสดีครับมื้อนี้บรรยากาศข้าวเช้ามื้อนี้ครับ มีต้มส้มปลานิลครับ ต้มส้มปลานิล ลวกผักตบชวาครับ แล้วผักผักบุ้งมะเขือสด ปิ้งปลาหมึก กับหมูหวานครับ แล้วก็ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นครับตอนเช้า พ่อกับแม่พ่อบ่ทันละหิวอยู่ แม่กำลังตำป่นแมงทับอยู่ครับ เดี๋ยวมาถ่ายรูปท่า นี่ครับผักตบชวา กินกับตำบักหุ่ง ลวก ครับมันจะมีเกสรมันนะครับ คุยครับตำบักหุ่งครับ ชิมก่อนเลยครับชิมที่คายเครื่อง เดี๋ยวจะได้รสชาติอูมามิ ครับครับ ตำบักหุ่งตอนเช้าก็แซ่บ กับข้าวปุ้นเลย ปุ้นเหนียวนุ่มมาก สุดยอด ต้มปลานิลครับ เซาฮ้อนก่อนนะ ต้องสดร้อนๆครับโล่งๆ เป็นต้มปลา มีก้างครับระวังด้วยกินปลานี่ ก้าง ก้างคาคอแล้วสิแย่ ยังร้อนอยู่ครับ ผักเกษตรกับผักบุ้งครับ ลองผักบุ้งไป คุยตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆครับ ครับ สะใจมาก อู้ เกือบ กับกล้องกินเขาน้ำ น้ำมะเขือครับพี่ เกือบเปาะๆ กัดก่อนเลย แม่ข้าต่ำ แห้งขับอยู่ครับ จิ้มต่ำหงถา เหลือยังไม่อีกมา เจ้าครับตุ่มมาเลี้ยงมา บ่ คนปลานิ่งครับโคตร คนทั้งครับ สุดยอดมากครับ
ตักตักโคตรตักแล้ว
ยานมาเย็นตักหลายถ้วย โอ้ยานมาฮ้อนแต่หนีน้ำมากินอุ่นเย็นเบิดละ
ของเป็นแนว
เนี่ย
โอ้ยตัว
ยังผมมากินอีกอยู่
ตัว กินข้าวเด้อ
นั่งใส่ก่อนหมูเลยครับ นี่ไผมากินนะคืออะไร หาเกี่ยวปลาแดกย่ายไปก่อน แซ่บมากเลย เป็นแนวคักๆครับ สุดยอด อากาศครึมๆ ฝนจะตกอีกแล้วครับ พายุเข้า ต่อ ทีเด็ด ต้มปลา เอาตำมะขามมาเอา กับปลาแดกตอน เขาเนี่ย เอามา มะขามครับ เขาเหนื่อยลง จิ้มให้มันครบก่อน ป่นแมงครับ แซ่บสิมามื้อใดล่ะแซ่บ หึ
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ แฟนคลับยังถามหา อืมใช่ครับตำบักหุ่ง ก็ผักตบ อุ้ย ต้มปลา ครับสดตำบักหุ่ง กับผักตบชวา รสชาติมันแซ่บมากครับผักตบอ่ะ จิ้มหมูหวานครับ หวาน เบิ่งแข็ง คุยกับตำบักหุ่ง เคี่ยวผักบุ้งครับ หมองหยาบๆบอก ผักบุ้งเคี่ยครับ พอเอิ้นผักบุ้งเฟือย ได้ขึ้นนำป่าหญ้า สิกรอบดีครับ คิดถึงครับไอ้คมบ่หิวครับแต่เช้าโพด พ่อให้กินกาแฟตอนเช้าบ่หิวข้าวเลย หมดครับ ลืมต้มปลาได้ครับตำบักหุ่ง ต้มปลานิล ต้มหนังท้องมัน ตำกับตำมะขาม ตำมะขามมา ตอนปลาแดก กลับมา เข้ากันสุดๆครับ มันก็จะเป็นพุงใสมั้งครับทุกนี้ ครับกับแจ่วมะขามอ่อนครับ เดี๋ยวว่าแซ่บมาก ผักตบ นี่ครับที่เด็ด หอมหวาน ตบชวากับตำบักหุ่ง สุดยอดแซ่บเข้ากันมาก ตามด้วยข้าวปุ้นเหนียวเหนียวนุ่มๆ หวานครับ เฮ้ย
แซ่บบ่
ครับ แต่ทุกอย่าง แต่ต้มแบบนี้มันเย็นเลยไหม เหนียวแซ่บ ทำมะขามไม่ทั้งแซ่บ กับต้มปลานิ่นเข้ากันเลย ลืมหดป่นแมงครับคุณแล้ว ป่นแมงครับ
ไก่บ่กินบ่
เยอะ
โอ้ดื้อผม น้ำข้าวปุ้นเนาะ น้ำข้าวปุ้น
น้ำเรือแบบขึ้น
อืมพออุ่น
โอ้ยยุง ว่าพันเรามากินง่ายบ่
โทรไปกิน ข้าอัดแมวอยู่
ขอเฮียนป้องแป้งป้องแป้งอยู่แถวเสา
แมวของมา กินหัวอาหารลูกไส้คน
มันมาไหนที่เก่าหรอกมาทางหลังคาก็ได้เด้อแมว
มาแล้วมีปอง
เมียวเมียวมาได้เบิดนะไตคือมากก็ได้เด้อ มากครับ ปลานิล แซ่บหนึ่ง จำปลาแดก
เพลงนี้ตำหู
ครับ ไม่ได้มันถึงเบิร์ดเหรอ เอาไปกินน้ำมั้ง คุณเดียว หมึกย่าง ไข่พอ แบบมาก ก็เหนียวหน่อยแซ่บแล้ว แซ่บบ่แม่
อื้อตอนนี้มันกรอบตัว
อืมครับ
อื้อน้ำตลาดเด้นี่ มันแขกดำ
กินแม่ผักตบ ผักตบโซ่บางอย่างว่าเล็กน้อย เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ลงไปเก็บเอาแล้วน้ำหนองบ่
อืม มือมันเบิดมันบ่มีคุ้ยเลี้ยง
อยู่หนองที่ควายลงแม่ว่า
อืม จะเป็นเล็กน้อยแค่ของมันเลี้ยงก็แซ่บ ตบ กินไม่ดอกแซ่บเด้ กินสดๆ
ถ้าบ่ลวกมันจะเป็นเหื้อนๆลิ้นบ่แม่
มันสิมัน
บ่
อืม
กัดลิ้นเด้มันบ่ลวก
อืม บ่คัน
มัน
ดิบแห้งมัน
เคยกินอยู่ดิบๆแต่ลวกมันสิแซ่บกว่า
ดอกมัน บาน
ดอกมันสีหยังแม่ สีขาวก็มี
ที่หมวกบ่มีสีขาว
ก็เห็นว่ามีหัวสีขาวสีเหลือง เดี๋ยวจะพัน พ่อบอกว่าสีแดงให้เลยมึงเนี่ย ไปสีเองได้ ปั่นนอนอยู่ผมได้บ่
ออกมาเด้อลูกตะแคทับตายแล้ว
บ่
วางหนักนั่น
เดี๋ยวจะกิน แจ่วปลาแดกกับผักตบ แซ่บ ครับสีกไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนแดงๆ แดกเป็นตอน นัวหอม อยากได้จึง ก็ผักตบครับ จะมา ไห อยู่ข้างล่างนี่เห็นบ่ มองมองเบิ่ง อืม ฝนตกบ่ตกห้ามเขาปั่นอีกบ่มื้อนี้ มันจะไปตลาดมันได้ตึงเด้อมื้อนี้ จับแบบมาหุ้งมั้ง ไปกินโดนไหนก็ตามมาคั่วแกง พายุออกแล้วไง ออกมันจะพายุ
ออกแล้ว
แล้ว
มันมันเบิดหู
เอามาเบิด
แต่ก็เทียบยังนะ ยังมีฝนตกอยู่
สิปลาแหลกกันนะ เออครับ แดดรุ่นออกมาจาก โป้งเลย มากเลย ครับ รู้สึกเบิ่งตัวอย่างครับ งาม สองคนมือนี้ ให้คมไม่ต้องห่วงครับเหลือเยอะ เนื้อหัวมัน
เอาหัวเอาหัวอยู่ เรามากินก็ได้นะมันท้อง
กินตอนเที่ยงแต่เพิ่นหิวข้าวตอนเที่ยงคม มักอันนี้แดง ปลาแดกที่ตึงครับแต่ไม่ร้องของเจ้าแมน ตอนนี้ใหญ่จริง
นี่ลอง
อืม
มันอืม
เนื้อแดงจึงครึ่งแล้วก็ดึง เก็ด ดึงก้างให้รุดออกจากตัวปลาแดกเลยครับ มันกรอบมากเลย บ่เข้มครับ อยากกันครับ
ของแม่ต้องของแม่ร้องแบบแจงไป
อืม ก็แม่ไปให้ลองมาให้ปลูกของ มันเลยเป็นผสมกันไป ดึงมันลุดอยออกเลย พริกดิบมากครับอย่างนี้ โดนจากกระดูก นวดดีมาก ป่นแมงครับแม่จำเอาแปะๆอยู่ แฟนคลับได้กินดีใหญ่ป่นแมงครับแม่ ครับ
ไม่มากินเป็นสักคนบ่หรอก
ได้กินก็แซ่บเลยแหล้ว กินแบบมื้อแข็งดีวะปิดท้ายครับมื้อผลไม้บ่แม่มื้อนี้ ครับ เห็นแต่ขนม
ว่ามันซื้อ
ขนมในตู้เย็นขนมน่ะ
เอากินแม่แม่สิไปเถอะใส่บาตร
บอก
กินกล่องนึง
ขนมไม่ใช่บาทบ่
อืม แม่เว้ยเขาต้มหมูฮะ ใส่บาตรเลย ขนมใส่บาตร
ปุ่นเหนียวนุ่ม
แต่กูไม่รู้กิน
ข้าวต้ม มีเวลาเห็ดว่าได้ไหม
แล้วซื้อขนม นี่จะทำตัวถือร้อยต้มแล้ว
บ่
ไปน้ำไหนมันจะถิ่ม เอาลงไปวันนี้ ตามมันก็เบิดก็บ่เบิด มันมีลูกไผ่ กิน แต่ลูกไผ่กินยังไง มันมีหลาน
แซ่บกับประมาณที่ถามอะไรวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับ ครับพี่ ไม่เห็นแต่ถึงได้ถึงแต่วัน วันจันทร์แม่
อืม
วันจันทร์แม่จะไปขายของอยู่บ้านแสบครับจังได้เห็นกันแสบลงมาตลาดอยู่
อืม
แสบว่าครับเหมือนยี่สิบสี่นาทีจ้ะ เอาครับเอาจะอ้วนไป เจอกันใหม่คลิปหน้า แซ่บทั้งนั้นครับกับข้าวมัน ยำข้าวปุ้นกับเรือแม่ว่า แซ่บๆตอนเที่ยงก็ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ